วิธีรับมือกับเพื่อนร่วมงาน 9 ลักษณะ ในองค์กรทุกองค์กรย่อมมีพนักงานที่มีพื้นฐานชีวิตหลากหลายแตกต่างกัน การจะทำงานร่วมกันให้ได้อย่างราบรื่นนั้น จึงต้องอาศัยการปรับตัวเข้าหากัน ต่างคนต่างพยายามปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมงาน ก็จะทำให้เข้าใจกันและลดปัญหาความขัดแย้งลงได้ค่ะ วิธีปรับตัว 1. ยืนหยัดเป็นฝ่ายค้าน คนประเภทนี้กลัวการเปลี่ยนแปลงจึงต้องคัดค้านเอาไว้ก่อน เช่น เมื่อการเสนอความคิดใหม่ๆ ก็จะปฏิเสธและเลือกที่จะใช้รูปแบบเดิมมากกว่า เช่น ให้พิมพ์งานด้วยคอมพิวเตอร์ก็มักจะเขียนเอา ให้ส่งงานด้วยอีเมลก็ยืนยันว่าจะคุยด้วยวาจา เป็นต้น วิธีรับมือ ให้เวลาเขาได้เรียนรู้ประโยชน์ของสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เพื่อให้เขาค่อยๆยอมรับและเริ่มเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเองค่ะ 2. เช้าชามเย็นชาม คนประเภทนี้ทำงานแบบย่ำอยู่กับที่ เรื่อยๆไปวันๆ อาจเป็นเพราะความเคยชินที่ทำงานแบบเดิมๆ แล้วรู้สึกว่าปลอดภัยดี จึงไม่คิดปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไร วิธีรับมือ เสนอหัวหน้าให้ส่งเขาไปอบรมสัมมนาหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อเปิดโลกทัศน์ ผลงานจะได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็ต้องคอยให้กำลังใจเขาด้วยค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ค่อนข้างทำได้ยากค่ะ 3. แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไม่ออก คนบางคนอาจมีปัญหาที่บ้านทำให้ไม่สบายใจ จนกลายเป็นคนเก็บตัว หรือกลายเป็นคนขี้หงุดหงิด จนพาลมีเรื่องกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว หรือบางคนมีเรื่องขุ่นเคืองกับคนในที่ทำงาน พาลให้ไม่อยากทำงานไปด้วย วิธีรับมือ พยายามให้ทั้งสองฝ่ายมาตกลงทำความเข้าใจกัน เพื่อจะได้ร่วมงานกันต่อไปอย่างราบรื่นค่ะ 4. ไม่มั่นใจในตัวเอง บางคนมีความคิดดีแต่ไม่กล้าแสดงออก กลัวว่าจะไปล้ำเส้นใคร หรือกลัวว่าถ้าทำผิดพลาดแล้วจะถูกตำหนิ เมื่อคิดแบบนี้จึงไม่กล้าพูดอะไร ได้แต่คอยรับฟังคำสั่งเท่านั้น วิธีรับมือ คอยให้กำลังใจส่งเสริมให้เขาทำในสิ่งที่ดี พยายามให้เขาแสดงความคิดเห็นในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก่อนชมเชย เพื่อให้เขามีกำลังใจและกล้าแสดงความคิดเห็นต่อๆไป หากเขาทำผิดก็ช่วยแก้ไขไม่ตำหนิหรือซ้ำเติม 5. เหลี่ยมจัดลอบกัดปัดความรับผิดชอบ คนประเภทนี้เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ ต่อหน้าอย่างลับหลังอีกอย่าง ชอบนักเรื่องความเอาดีใส่ตัวโยนความชั่วให้คนอื่น ถ้าต้องร่วมงานด้วยควรระวังให้มาก เพราะอาจถูกแทงข้างหลัง หรืออาจเจอเล่ห์กลทำให้งานของเรากลายเป็นงานของเขาได้ง่ายๆค่ะ วิธีรับมือ เข้าใกล้เท่าที่จำเป็นต้องร่วมงานด้วย ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด และต้องมีหลักฐานว่าเราทำอะไร เขาทำอะไร และร่วมกันอย่างไร 6. หลงตัวเองเก่งคนเดียว คนประเภทนี้มักคิดว่าไม่มีใครฉลาดเท่า และไม่มีใครทำงานแทนได้ จึงไม่ยอมแบ่งงานหรือทำงานร่วมกับใคร รวมทั้งไม่ชอบฟังคำแนะนำจากใครด้วยค่ะ วิธีรับมือ พยายามปรับตัวเราให้ทำงานร่วมกับเขาได้ พยายามชื่นชมในความเก่งของเขา โดยไม่แสดงอาการไม่พอใจออกมาค่ะ 7. หนักไม่เอาเบาไม่สู้ คนประเภทนี้ชอบผัดวันประกันพรุ่ง กินแรงคนอื่นเป็นประจำ ไม่ยอมเสียสละเพื่อใคร หลบได้เป็นหลบ เลี่ยงได้เป็นเลี่ยง วิธีรับมือ พยายามพูดว่าเขาทำงานดี เพื่อให้เขาได้แสดงฝีมือบ้าง ในทางกลับกันอย่าไปว่าเขา เพราะยิ่งว่าเขา เขาก็ยิ่งไม่ยอมทำอะไรมากขึ้นค่ะ 8. ขี้โมโห ถ้าเรามีเพื่อนร่วมงานประเภทโกรธง่ายหายเร็ว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ไม่พอใจอะไร ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ก็แสดงออกมาโดยไม่คิดถึงจิตใจผู้อื่น วิธีรับมือ เวลาที่เขาแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว อย่าพยายามเถียงหรือให้เหตุผล เพราะถึงอย่างไรเขาก็ไม่รับฟังหรอกค่ะ ถ้าอยากจะเตือนเขาต้องพูดตอนที่เขาอารมณ์ดีๆ 9. ขาดมนุษยสัมพันธ์ คนประเภทนี้จะตรงไปตรงมา คิดอย่างไรพูดอย่างนั้น แบบขวานผ่าซาก ถึงแม้จะมีเจตนาดี แต่แสดงออกไม่เป็น ทำให้คนอาจเข้าใจผิดว่าเขาหยิ่ง ไม่อยากคบ ไม่อยากร่วมงานด้วย วิธีรับมือ ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น พยายามมองส่วนดีของเขา และมองข้ามเรื่องขุ่นใจเล็กๆน้อยๆจากคำพูดของเขา เพื่อสัมพันธภาพที่ดีต่อกันค่ะ ถ้าเราพยายามเข้าใจคนแต่ละลักษณะ และพยายามปรับตัวให้เข้ากันได้ ผลงานก็จะดีมีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ต่อองค์กร ที่สำคัญการไม่ต้องมีเรื่องขุ่นใจกับใคร ก็จะทำให้ตัวเรามีความสุขในการทำงานค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ